สุดยอดร่มเบาหวิวพกสบายกันร้อนบล็อก UV ขั้นสุดแถมแข็งแรงไม่พังง่ายและนี่คือร่ม Knirps ที่เราคิดว่ามันคือหนึ่งในสุดยอดร่มที่ควรจะต้องหามาใช้งานกัน ก่อนหน้านี้เราได้เคยมีการเปรียบเทียบร่มให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วเนาะซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆมาแนะนำร่มตัวอื่นๆที่น่าสนใจกันอยู่ไม่ใช่น้อย ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปลองซื้อตามมานะครับผมแล้วก็ตัวที่เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นตัวที่เจ๋งแล้วก็น่าใช้ที่สุดตัวหนึ่งเลยนี่ครับเจ้าตัว Knirps ตัวนี้ ซึ่งร่ม Knirps เนี่ยอันนี้คือเป็นแบรนด์ร่มระดับพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีนะครับโดยบริษัทเขาเนี่ยก็คือทำร่มจริงจังมากเลยนะคือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1928 อะแล้วก็ทำร่มเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะรวมๆถึงตอนนี้ก็เกือบ100 ปีนะครับทุกคน โดยคนก่อตั้งเนี่ยก็คือคุณฮันส์ฮอปนะครับเขาเป็นวิศวกรชาวเยอรมนีเนาะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะได้ร่มที่มันพับได้แล้วก็มีขนาดเล็กๆเบาๆเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือเดินไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าได้รับการบาดเจ็บจากสงครามมาก็เลยประดิษฐ์ตัวของร่มพับได้เป็นคันแรกของโลกขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของแบรนด์เขานะครับที่ใช้ชื่อ Knirps เนี่ยเพราะว่าภาษาเยอรมันเนี่ย Knirps มันจะแปลว่าเด็กน้อยนั่นเอง คือ จริงๆมันก็จะไม่ได้เป็นคนิปคนิปแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคือถ้าเท่าที่ฟังดูมันจะเป็น Knirps Knirps คือมันจะมีวิธีการอ่านออกเสียงของเยอรมันอยู่นะ
Let's say it all together.
Knirps.
One more time.
Knirps.
ขออ่านคนิปแล้วกัน และนอกเหนือจากที่เขาทำร่มที่มันสามารถพับได้เป็นคนแรกของโลกแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำเป็นคนแรกของโลกด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือร่มที่สามารถหุบกางได้อัตโนมัติเนี่ยแหละ เนี่ยอันเนี้ยเขาทำนะแล้วนอกเหนือจากที่ว่ามาแล้วเนี่ยคือเขาก็จะมีจุดเด่นอื่นๆอีกเนี่ยนะที่ถามว่าทำไมถึงน่าใช้อันแรกเลยก็คือด้วยความที่มันเป็นร่มเยอรมันเนี่ยมันก็จะเน้นที่เรียบหรูอะเนาะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่มันสามารถพับเก็บได้ขนาดเล็กและถึงเวลากางจริงเนี่ยมันก็จะยังมีขนาดใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆจริงเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของน้ำหนักความเบาของเขาเนี่ยแหละซึ่งนอกเหนือจากความเบาแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันยังแข็งแรงมากๆด้วยโดยร่มของทาง Knirps เนี่ยคือเขาจะมีการไปเข้าอุโมงค์ลมนะครับผมเพื่อเช็คว่ามันสามารถทนแรงลมเนี่ยได้ถึง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันได้เลยต่างหากวัสดุเนี่ยคือเขาก็จะมีการใช้ทั้งตัวของไฟเบอร์กลาสอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กกล้าอันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับรุ่นนะและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือเป็นความสามารถในการกัน UV แล้วก็กันความร้อนอันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันอีกทีหนึ่งละกันซึ่งอันนี้เดี๋ยวบอกไว้นิดนึงก่อนละกันว่าเกณฑ์ที่เราดูว่าร่มดีไม่ดีเนี่ยดูจากตรงไหนบ้างเพราะตรงนี้แต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่เราให้ความสำคัญเนี่ยจะเป็นเรื่องของน้ำหนักเป็นหลักนะครับเพราะว่าเอาจริงส่วนตัวจะไม่ค่อยแบบอยากจะพกร่มที่มันเทอะทะแล้วก็แบกทีนี่คือเหมือนกับมีอะไรมาถ่วงน้ำหนักตลอดเวลาจะเน้นที่เบาๆพกง่ายๆไว้ก่อนแล้วก็จะเป็นที่เรื่องของวัสดุความทนทานเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูแล้วว่าไม่ใช่กางอยู่10 รอบแล้วก็เตรียมตัวที่จะตุยเย่ไป แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการกัน UV และเพราะว่าอยู่ในบ้านเราอากาศแบบนี้การกัน UV การกันรังสีอินฟราเรดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆบอกเลยโดยนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบกับร่มตัวอื่นในท้องตลาดให้ได้ดูกันนะครับเพราะตอนนั้นเราก็มีหลายตัวมาลองเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวของ Knirps เนี่ยอันนี้มันจะแตกต่างกันขนาดไหนโดยการทดสอบเนี่ยอันนี้จะมีทั้งหมด 3 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับโดยจะดูที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักก่อนว่าจะต่างกันขนาดไหนวัสดุความแข็งแรงเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะใช้เป็นเครื่องทดสอบรังสีทั้ง UV แล้วก็อินฟราเรดเนี่ยมายิงผ่านผ้ามาดูกันว่าจะป้องกันได้ขนาดไหนให้ได้ดูกันนะส่วนร่มที่เรามาทดสอบเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 คันด้วยกันนะครับ โดย Knirps เนี่ยก็จะเป็นตัวหลักของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ร่มตัวเด่นๆจากการทดสอบรอบก่อนอย่างตัวของ BGG ร่มแชมป์เรื่องความเบานะครับ Jisu Life ตัวที่ชอบที่สุดทั้งการกันแดดแล้วก็มีพัดลม ร่มฟ้าตัวมาตรฐานพับกางได้อัตโนมัติคล้ายๆตัว Knirps แล้วก็ร่มเขียวฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ แต่ละตัวเนี่ยอันนี้จะต่างกันขนาดไหนไปดูกันเลย มาเริ่มจากเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักกันก่อนนะครับ โดยขนาดแต่ละคันที่เราเลือกมาเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ช่วง 90 เซนได้นะครับบวกลบกันนิดหน่อยเหมาะกับการเดินคนเดียวจะมีตัวที่เล็กกว่าใครเนี่ยก็จะเป็นตัว BGG ที่ตอนเดินเนี่ยถ้าตัวใหญ่ๆก็อาจจะต้องเดินหดๆตัวนิดนึงแล้วก็ตัวร่มเขียวนะครับที่จะใหญ่กว่าใครเพื่อนพร้อมกับลูกเล่นที่มากกว่าโดยจะมีขนาดที่ 86.5 แล้วก็ 104 เซนตามลำดับนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักของทั้งคู่เนี่ยแตกต่างจากคนอื่นตามไปด้วยนะโดยเฉลี่ยร่มที่พับได้เนี่ยในตลาดจะมีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ300 กรัมได้นะครับก็จะหนักกว่ามือถือเล็กน้อยถ้าหนักกว่านี้เนี่ยหลายคนก็จะเริ่มคิดว่าเป็นภาระแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะพกใส่กระเป๋ากันละซึ่งเมื่อเอาน้ำหนักมาคำนวณตามฟีเจอร์ที่เท่ากันเนี่ย Knirps ถือว่าทำน้ำหนักออกมาได้เบาสุดนะครับแค่200 กว่ากรัมเท่านั้นซึ่งถ้าว่าเอาไปคิดเป็นอัตราส่วนเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 2.21 กรัมต่อขนาดร่มเมื่อที่กางแล้วเนี่ยที่1เซนติเมตรนะครับโดยตัวอื่นเนี่ยน้ำหนักต่อเซนเรียกว่าเพิ่มขึ้นไปมากกว่า 50% กันเลยส่วนตัว BGG เนี่ยอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีน้ำหนักที่เบามากกว่าแค่ 1.16 กรัมต่อเซนติเมตรนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายว่าตัวของ BGG เนี่ยก็จะไม่มีทั้งการกัน UV การกางเปิดปิดเองนะครับแล้วก็ไม่มีที่จับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเลยส่วนตัวร่มเขียวเนี่ยเอาจริงก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าขนาดที่ใหญ่แล้วก็ตัวที่จับเนี่ยสามารถเปิดแขวนได้แต่ว่าก็ต้องแลกกันมาด้วยน้ำหนักเนี่ยที่ใกล้เคียงกับแท็บเล็ตเลยเนาะซึ่งก็ต้องคิดให้ดีเลยว่าถ้าจะต้องถือนานๆเนี่ยโอเคไหมนะครับมาต่อกันที่เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยจุดหลักที่ดูกันเรื่องนี้เลยเนี่ยก็คือวัสดุที่ใช้กับจำนวนก้านโครงยึดร่มนะด้านล่างตรงนี้นะครับโดยตัว Knirps BGG แล้วก็ Jisu Life เนี่ยอันนี้จะมี 6 ก้านเท่ากันส่วนร่มเขียวกับร่มฟ้าเนี่ยอันนี้จะมีทั้งหมด 8 ก้านนะครับส่วนวัสดุของทุกตัวที่เราเอามาทดสอบเนี่ยอันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้มีตัวไหนที่รู้สึกว่าบอบบางรู้สึกว่าพังง่ายขนาดนั้นเขย่าเขย่าเนี่ยอาจจะมีคลอนบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะพังจะมีตัวเขียวเนี่ยแหละที่จะดูแน่นสุดนะครับเขย่าแล้วแทบไม่มีขยับถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวร่มที่เราเคยใช้แล้วก็พังไปแล้วเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดมากว่าวัสดุแล้วก็งานประกอบเนี่ยจะต่างกันเยอะนะครับคือตอน Knirps เขาทดสอบความแข็งแรงเนี่ยเขาจะใช้เป็นอุโมงค์ลมนะครับแต่ด้วยความที่เราไม่มี เราเลยจะมาลองกระชากแล้วก็สะบัดแต่ละคันนะครับอารมณ์ประมาณโดนลมกระโชกให้ได้ดูกันอันนี้ก็จะได้เห็นว่าโครงสร้างการยุบตัวแต่ละคันเนี่ยอันนี้ทำมาได้โอเคขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโครงด้านในก็แข็งแรงดีไม่มีพังนะครับ จะมีก็ตัวของ BGG นี่แหละที่อาจจะเริ่มมีออกอาการให้เห็นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นร่มคุณภาพต่ำๆหน่อยเนี่ยอันนี้เจอสะบัดรอบเดียวก็ เรียบร้อยครับ งอยู่ยี่เลย อ้อแต่อย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือแข็งแรงสู้ลมได้ในที่นี้เนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าตัวร่มจะไม่มีพับกลับนะครับคือถ้าเกิดว่าเจอลมต้านมาแรงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็ต้องดึงกลับมาได้ไม่ใช่งอแล้วงอเลยก็พอครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาดูกันที่เรื่องของการกันแดดการรังสีนะครับซึ่งเราจะใช้เป็นอุปกรณ์วัดค่าแบบเดียวกันที่ใช้วัดฟิล์มกันแดดนะครับที่จะสามารถวัดได้3ค่าก็คือแสง UV แสงอินฟราเรดแล้วก็เป็นแสงส่องผ่านนะครับซึ่ง3ค่านี้เนี่ยจะมีผลกับความร้อนทั้งหมดนะครับแต่ว่าตัว UV เนี่ยถ้าเกิดว่ากันไม่หมดอาจจะมีผลในเรื่องของ aging แล้วก็รู้สึกแสบผิวได้นะซึ่งผ้าของร่มแต่ละตัวเนี่ยก็ทำออกมาได้ไม่ได้แตกต่างกันนะครับสามารถกันแสงแล้วก็รังสีเนี่ยได้สมบูรณ์มากถ้าจะมีเนี่ยก็มีแค่ตัวของ BGG ตัวร่มบางตัวนี้นี่แหละโดยค่าที่วัดได้เนี่ยคือดูว่ามันอาจจะมีขึ้นมาเล็กน้อยก็จริงแต่ว่าตอนกลางใช้จริงเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกชัดเจนเลยนะครับว่าทั้งร้อนแล้วก็จะแสบกว่านะ ลองยกๆส่องๆดูเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าคือแสงมันเข้ามาพอสมควรเราก็เสริมกันอีกนิดนึงละกันกับเรื่องของการสะท้อนน้ำนะครับคือร่มทุกตัวเนี่ยอันนี้ก็จะกันน้ำกันฝนได้ปกติใช่ไหมแต่ว่าบางตัวเนี่ยผ้าจะมีการเคลือบสะท้อนน้ำเอาไว้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตอนใช้งานเสร็จเนี่ยร่มจะแห้งไวไม่ต้องทิ้งเอาไว้นานนะครับซึ่ง Knirps เนี่ยอันนี้ก็จะกันเอาไว้ดีมากนะครับสะบัดไว้นิดหน่อยเนี่ยน้ำก็ออกเกือบหมดแป๊บเดียวเนี่ยก็แห้งแล้วเช่นเดียวกันกับตัวของ Jisu Life แล้วก็ร่มเขียวร่มฟ้านะครับส่วนตัว BGG เนี่ยอันนี้ก็จะรู้สึกว่าน้ำซึมๆเข้าผ้าไปได้นะครับน่าจะต้องตากนานกว่าใครแล้วก็เอาจริงเนี่ยก็แอบห่วงๆเหมือนกันครับว่าถ้าเจอฝนหนักๆจริงๆเนี่ยน้ำจะมีซึมหยดลงมาได้หรือเปล่าอันนี้คือเคยเจอมาแล้วในร่มตัวอื่นนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ตัว Knirps เนี่ยอันนี้มันดียังไงส่วนตัวอื่นเนี่ยเอาจริงก็ใช่ว่าไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมี drop ลงมาบ้างเล็กน้อยก็เท่านั้น อันนี้เนี่ยก็น่าจะพอเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าตัวของ U200 เนี่ยอันนี้มันมีจุดเด่นที่ตรงไหนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าใครยังคิดว่าตัวของ U200 เนี่ยมันอาจจะยังรู้สึกหนักแล้วก็ใหญ่เกินไปที่จะพกนะครับเขาก็จะมีเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่มันจะเล็กลงไปกว่านี้อีกเนี่ยนั่นก็คือตัวรุ่น US 1050 นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเบาลงไปเนี่ยอยู่แค่ 100 กว่ากรัมเท่านั้น เบากว่ามือถือของเราซะอีกนะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็จะแอบคิดแหละว่ามันก็ค่อนข้างเล็กไปหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะได้ที่มันเล็กๆเบาๆจริงๆเนี่ยเอาไว้ติดกระเป๋าจะได้ไม่รู้สึกเป็นภาระเกินไปเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ามันก็เบาแล้วก็พกพาง่ายนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในการกัน UV อยู่ด้วยเนี่ยแหละอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับ และนอกเหนือจากร่มที่พับได้แบบนี้เนี่ยคือจริงๆ Knirps เขาก็จะมีทำเป็นร่มกอล์ฟขนาดใหญ่ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเรื่องของจุดเด่นทางด้านความเบาเนี่ยอันนี้ก็จะยังอยู่ครบนะส่วนตัวของ T771 เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่620 กรัมเนาะซึ่งแต่ว่าเป็นร่มอันอื่นที่ขนาดใหญ่ใกล้ๆกันเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็จะขึ้นอีกเป็น100 กรัมเลย แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ Knirps เนี่ยก็คือเรื่องของราคา คือรุ่นของ Knirps นะครับผมที่เราเห็นเนี่ยในร้านที่ขาย Official นะครับผมคือจะขายคันนึงเนี่ย ไม่มีคันไหนต่ำกว่าพันเลยนะ อย่างตัวของ U200 ตัวนี้เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยอันนี้ก็ราคาขึ้นไปราว 2,000 ได้นะครับถ้าเก็บโค้ดเนี่ยอาจจะมีลดลงมาน้อยกว่า 2,000 อยู่นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็แบบราคาแรงจริงตัว U900 ที่เป็นร่มกอล์ฟคันใหญ่เนี่ยอันนี้ก็ล่อไป 2,000 กว่าบาทนะครับคือแบบก็พอเข้าใจได้นะคือทั้ง น่าจะเป็นการนำเข้ามาจากเยอรมันมีทั้งภาษีมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรวมถึงก็คุณภาพต่างๆด้วยคือราคามันก็คง สู้กับร่มราคาประหยัดที่บางคันที่เห็นก็ไม่ถึงร้อยซะด้วยซ้ำไปนะ โห คือราคาเนี่ยมันก็แรงจริงแต่ว่าเท่าที่เห็นในตลาดมาเนี่ยคือก็จะยังไม่ได้เจอตัวไหนที่แบบรู้สึกถูกใจ ทั้งเรื่องของน้ำหนักความเบาโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็สามารถกัน UV เนี่ยได้ดีเท่า Knirps อีกแล้วนะ แต่ก็เข้าใจนะว่าราคาแรงแบบนี้บางทีก็อยากจะดูมีตัวเลือกอื่นอันไหนที่น่าสนใจบ้างใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยคือถ้าว่าไปย้อนกลับไปดูของเดิมที่เราเคยแนะนำไปแล้วเนี่ยจริงๆจนถึงตอนนี้มันก็ยังมีรุ่นที่เราค่อนข้าง happy อยู่นะครับโดยของเดิมพวกนี้เนี่ยคือจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังใช้งานอยู่นะแล้วก็หลายๆอันเนี่ยก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยโดยตัวที่มันโดดเด่นขึ้นมาหน่อยเนี่ยอันนี้ก็จะมีของทาง Jisu Life นะครับอันนี้ก็เรียกว่ายังชอบใช้งานกันอยู่ดีมากๆคือตอนกลางวันเนี่ยจะต้องเดินออกไปทานข้าวแล้วต้องฝ่าแดดฝ่าฝนไปเนี่ยนะอันนี้คือต้องบอกว่า Jisu Life ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในร่มที่โดนหยิบเอาไปใช้เป็นตัวเลือกแรกๆกันตลอดเวลาแต่ว่าที่แย่งกันไปใช้เนี่ยอันนี้คือไม่ใช่เพราะว่ามันมีพัดลมนะครับแต่ว่าตัว Jisu Life เนี่ยเป็นตัวที่มีการเคลือบกัน UV เอาไว้ดีที่สุดมากกว่าซึ่งหลายๆคนเนี่ยอันนี้ก็จะรู้สึกแหละว่าการกัน UV ที่มันดีเนี่ยอันนี้มันช่วยลดร้อนได้มากกว่าเดิมจริงแล้วก็ใช้มาถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เจอว่าตัวพัดลมมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับอาจจะไม่ได้แบบเอาไปจุ่มน้ำโดนน้ำแบบจริงๆจังๆด้วยหรอมั้งมันก็เลยยังโอเคอยู่นะครับส่วนอันอื่นๆถามว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างที่มีคนพูดถึงจากคลิปที่แล้วนะอันนี้ก็เห็นว่ามีของทาง Decathlon นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกร่มกอล์ฟขนาดเล็กเหมือนกันซึ่งความน่าสนใจก็น่าจะอยู่ที่มันสามารถพับได้จิ๋วๆแต่พอกางมาเนี่ยอันนี้ไซส์ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับเป็นร่มกอล์ฟอันนึงเลยนั่นแหละแต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหน่อยนึงอะเนาะเพราะว่ามันก็จะหนักขึ้นไปถึงประมาณ600 กรัมเลย ก็ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่อันนี้ทีมงานอยากลองนะครับ จะเป็นของทางแลมตันเขานะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นร่มติดพัดลมเหมือนของทาง Jisu Life นะครับ แต่ มันจะมีกลไกที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งนี่ครับพัดลมเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือน Jisu Life นะ เพราะว่ามันจะมาอยู่ที่คันร่มแทนบริเวณนี้นะ พอเราเปิดทีนึงเนี่ยมันก็จะเป็นพัดลมเป่าจากหัวเนี่ยลงมาให้เรา
เย็นไหมพี่
อยู่ในห้องแอร์เนี่ยมีอะไรมันก็เย็น คือตัวนี้เอาจริงก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะครับ คือราคาไม่ได้แรงเกิน มีพัดลมแบบนี้ให้ แต่ข้อควรรู้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ว่าลมจากพัดลมเนี่ยรวมถึง Jisu Life ด้วยนะ จริงๆมันก็จะไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นน่ะ คือเรียกว่าดีกว่าไม่มีแล้วกัน แต่ถามว่าเฮ้ยมันเย็นสบายแบบคือควรจะต้องมีเป็นพัดลมติดร่มเอาไว้ไหมเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ขนาดนั้นละกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจออยู่ที่อากาศร้อนๆจริงๆจังๆเนี่ย คือเวลามันพัดลงมาเนี่ย มันพัดอะไรลงมาครับ อากาศร้อน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าภายนอกเนี่ยอันนี้ก็คือเขามีเคลือบตัวกัน UV เอาไว้ด้วย ก็เอาไปกางเนี่ยก็เรียกว่า กันแดดได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เลยล่ะนะ แล้วก็ที่ไปเจอทิปการใช้ร่มอย่างหนึ่งมาเนี่ย อันนี้สำหรับคนที่ อยากจะใช้ร่มเนี่ยให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ในกรณีที่คุณ ไม่ได้มีปุ่มเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เนี่ย เวลาเปิดนะครับผมพยายามอย่าจับที่ตัวของด้ามจับตรงนี้เนี่ยแล้วก็ดันออกไป คือควรจะแบบกางมานิดนึงแล้วก็มาจับที่ตัวก้านตรงนี้เนี่ยเราค่อยดึงเนาะ มันก็จะช่วยถนอมที่ด้ามจับเนี่ยได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมแล้ว ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนที่จะกางนะครับผมให้สะบัดก่อน เพื่อให้มันคลายตัวนิดนึงแล้วค่อยกางไปเนี่ย อันนี้มันจะทำให้กางง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า ร่มมันมีการ พับไปด้านหลังพลิกไปด้านหลังแบบนี้เนี่ย คือวิธีที่จะทำให้มันกลับมารูปเดิมที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย อันเนี้ยคือจะไม่ใช่การที่แบบค่อยๆไปดึงกลับแบบนี้นะ การดึงกลับมันอาจจะทำร้ายโครงสร้างได้นะครับ วิธีที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆก็ อย่างเงี้ย มันก็จะ กลับมาเป็นรูปทรงเดิมแล้ว แล้วพอใช้งานเสร็จปั๊บ อันนี้เนี่ยก็สะบัดก่อนเก็บนิดนึง ดึงที่จีบปึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ดึง แชวบ กลับมา ง่ายๆนะครับ ก็จะได้เก็บเป็นระเบียบแล้วก็ร่มก็จะอยู่กับเราไปนานๆแล้ว ก็น่าจะครบจบแล้วนะครับผมสำหรับร่มที่แบบว่าจริงจังมากมาเป็นคลิปที่2กันเลยแบบนี้ ที่จริงจังขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าคืออุปกรณ์อย่างร่มเนี่ยผมมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆสำหรับคนไทยเนาะเพราะประเทศเราเนี่ยก็เจอทั้งแดดทั้งฝนเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว และตัวของร่มเนี่ยอันนี้ก็ช่วยกันได้ทั้งหมดนะครับคือแน่นอนว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้เราหายร้อนเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือมันก็ช่วยกันแหล่งความร้อนที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือแสงอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองคือถ้าเกิดว่าเราใช้พวกร่มที่กัน UV ดีๆเนี่ยอันนี้บอกเลยว่ามันจะรู้สึกทันทีเลยนะว่า บนหัวเราเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนแล้ว กลายเป็นว่าไอ้ความร้อนทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นมาจากพื้นโดยเฉพาะเดี๋ยวคุณไปเดินพื้นปูนพื้นซีเมนต์ต่างๆเหล่านี้คือมันชัดเจนมากว่าโอ้โหมันระอุจากพื้นขึ้นมาแบบสุดๆไปเลยและในยุคนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อให้เป็นผู้ชายและกางร่มอันนี้ก็ไม่มีอายแล้วนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องของว่าเอ้ยมันแมนหรือมันไม่แมนแล้วแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าคือ UV บ้านเราเนี่ยมันก็แรงแล้วก็อากาศมันก็เดือดขึ้นทุกวันทุกวันนะมีร่มไว้มันก็จะช่วยกันได้ดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าแสงแดดมันจะมีผลต่อร่างกายเรามากขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นนะแบบเจอแดดอะไรมานี้ไม่เอาเลยตากได้ครับสบายสู้ แว่นกันแดดก็ไม่ใส่แต่ตอนนี้นี่คือแบบมาครบทั้งเซ็ตมาเหอะใช้หมดนะครับโอเคครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ